เมนูหยังจ้ะมื้อนี้
ชุบแป้งทอดกินกับส้มตำหมูนี่ก็สิก้อยดิบแหล้วมัก
กระเทียมพริกไทยใส่
พริกไทยครับ
เดี๋ยวพอพาขาบ่เว้ย
ลงเลย คืออยู่ หอมปลาแดกสุดยอดเลยพี่น้อง มามา ครับสวัสดีครับ แกะอีปูพี่น้องได้อีปูมาว่า เก็บกับเสี้ยนเล็กเสี้ยนบดนะ
คือเฮ็ดให้มันตาย
ห่วยก็นอกน้ำแข็งนอกนั่นตัวเนาะนอกเกียร์น้ำแข็งตัวเนาะบ่ให้มันหนีบมือสลัดได้ไหม <laughs> คันมันดิ้นมันก็นำมือเฮาตัว เฮาก็นอกให้มันตายก่อนตัวนะ เนาะ
เมนูหยังจ้ะมื้อนี้
ก็ว่าสิหมูหมูตัวใหญ่นี่ก็สิ ชุบแป้งทอดกินกับส้มตำ ชุบแป้งทอดพี่น้อง
อันนี้ได้บ่
หมูนี่ก็สิก้อยดิบแหล้ว ใส่กับส้มตำเลยเนาะ ก้อยบักนาว
น้ำลายไหลไป
ก้อยใส่ข้าวคั่วหัวหอมหมูนี่แหละ เฮ็ดคือเฮาก้อย เนื้อก้อยหยังเฮานี่แหละ เฮาไปใส่ข้าวคั่วหัวหอมสดใส่ตำบักหุ่งเลย ได้มาสดๆแล้วก็นำเลยพี่น้อง หมูตัวนี้มันเฮาสิชุบแป้งทอด ผู้ใดบ่กินดิบก็ชุบแป้ง นี่เห็นบ่เฮานอกแล้วมันก็เฮ็ดง่ายเด้มันบ่กัดมือเนาะเฮาบ่ไต่หนีซ้ำ คันเฮาบ่นอกมันก็สิไต่นาวๆๆมันก็กัดมือเฮาเจ็บเบิด
เฮ็ดคือพ่อปอมเลยตัว
บ่บ่บ่นั่น มันเจ็บพอปอมเราทนเจ็บเลยอันนี้บ่
ถิ่มตัวมันเป็นลงในจานตำบักหุ่งเลยแหม
บ่บ่ มันน่ะขี้คร้านน้ำคุบ เฮาก็เฮ็ดแบบนี้เลยเนาะ นี่แหละเฮาก็นอกก่อน ฟิตเลยครับนอกแช่น้ำเกลือแล้วก็ เข้าไปนอกคราวเดียวก็นั่นครับมันก็สิเงียบ มันก็สิบ่หนีบมือเฮา คันมันสิเฮาจับปั๊บนี่แจปั๊บมันซัดมือเฮาโลดนี่ นี่
บ่เอาเอานั่นมันออกนำแหน่หมูชุบแหม
โอ้แป้งไอ้
กระเตียวมันแหม
ปลาละไงมันนี่นะ
กระเตียวกระเตียวมันนั่น
นั่นเฮาก็เฮ็ดได้ไวขึ้น ถ้าตัวมันบ่ทันได้ตายเฮาก็เฮ็ดยาก ช้านะ อันนี้เฮาก็ได้ไว หมูตัวน้อยเฮาก็สิก้อยแล้วครับพี่น้อง น้ำลายเราเด่น ได้มาเฮาก็มาเฮ็ดเลย
จ้ะแกะแล้วแล้วแล้วจ้ะบัดนี้ อันนี้สิเฮ็ดได้เนี่ย
ลาบบักนาวครับ
แต่ส่วนนี้สิเอาไว้ถ้าชุบแป้งทอดจ้ะ
ลาบบักนาวเลยพี่น้อง
กล้อย น้ำลายใหญ่
ก้อย ถ้ากินบักนาวแล้วคักพี่น้องเลย ก้อยบักนาวก้อยบักนาว เราก็ล้างก่อนพี่น้อง ล้างบักนาวก่อนเราซาวๆเราใส่พุ่น บักนาวขาก่อน โอ้ยบักนาวนี่ ถือกินบักนาวน้ำลายแตก ถือบักนาวมันสิ ขาวแอดแต้เด้อพี่น้องขาไปอีกอย่างหนึ่ง
อีปูมันคือบ่มีเลือด
ฮะ
อีปูคือบ่มีเลือด
บ่มีเลือดจังได๋อีปูแหม ผู้ใดว่าอีปูมีเลือดเนาะ นี่แหละครับ เอาก็ซาวเลย
เกลือบ่
เกลือมานำเกลือใส่ ครับ
กระเตียวมันบ่ออกแม่นบ่ มันตัวใหญ่ ป๊าดมีลูกแล้วเบิ่งเบิ่ง
ไข่มันเหมือนไม่กินไข่มันแล้ว เสียดายเด้ ไข่มัน ไข่อีปู นี่ครับ แล้วเราก็สิไปล้างน้ำพี่น้องพี่น้อง เราก็ซาวแล้วเราก็นี่แหละมือหยุมเลย แล้วก็ไปล้างน้ำออกพี่น้อง สดกินกับตำหุ่งก็ได้บ่ก้อยก็ได้พี่น้องก้อยสดๆก็ได้ ใส่
ก้อยใส่ข้าวคั่วหอมๆจ้ะ
หัวหอม
ลองเบิ่งจ้ะ
ลองเบิ่งแหละเนาะเคยกินอยู่ เคยเฮ็ดกินอยู่พี่น้อง เห็นบ่ เรียบร้อย มื้อนี้สิล้างบ่บ่ล้างมันบ่ล้างน้ำธรรมดา
ล้าง ล้างน้ำธรรมดานะล้างที่ชุบแป้งทอด
เออเฮาสิชุบแป้งทอดมันสิถือความร้อนอยู่พี่น้อง นี่แหละเฮาก็
ล้างชุบแป้งทอด อันนี้ก็สิ โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่จ้ะ โตอีปูความงามเนาะจ้ะเนาะ
ความงามครับ
อืม บ่ใหญ่เกิน
บ่ใหญ่ พอดีหมู่ใหญ่หลายก็ มันก็บ่ไหว นะครับมื้อนี้เฮาก็สิมาทอดแล้วพี่น้อง
หมัก
หมัก
กระเทียม พริกไทยรสดี
พริกไทยครับ โอ้โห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 
ใส่แป้ง
พริกแป้งทอด กระเทียมพริกไทย อันใดแซ่บๆเขาก็ ทดลองเบิ่งแหละ เอาจักสองฝาดเนาะ มันพอเนาะ
อืม <laughs> ผู้ทอดมาถามผู้บ่ทอดนะ
อืม
โอ้ เหลืองแล้วจ้ะ
มันต้อง บ่
เหลืองเลยแต่เนาะ
มันก็
สุดยอด
อีปูเนาะ
ปูมันอีหลีเลยจ้ะ
อีปูมัน
ปูมัน ปูมันกับปูมัน
บ่ได้ สุกแล้วเด้ไหนซ้ำนี่
พลิกกลับด้าน
ทอด คันคักกว่านี้มันก็สิ ไหม้ซะแหละ
เออ
เอ้ย
มันก็สิบ่กรอบกรอบตะขาไป
อือฮึ
หอมแล้วจะหอมแล้ว
นี่แหละครับ
เราก็บ่มักเค็มปานใดนะเพราะเราสิกินกับส้มตำพร้อม
อืม กินเล่นก็ได้
กรอบอีปูอ่อนๆ หอมอี
ชิมก่อนเด้อ เอาซ้ำนี่บ่ความกรอบอ่ะ
พอได้ส่ำนั้นแล้วบ่ต้องเก็บ มันใหม่
มักกระเทียมพริกไทยรสดีนะพี่น้อง ใส่ทุกซอส <laughs> หาหมองมันแสบพี่น้อง อันใดมันแสบเราก็หาใส่เอา ได้มาเราก็มาฮอดเราก็จัดการเลยพี่น้อง มาฮอดก็
หอม
หอมแล้วหอมเพิ่นสิบ่จมให้เราติ
จม
ทำ ทำลายประสาทจมูกเพิ่น แล้วก็บ่ไปส่งเพิ่น
ฮอดเวลาหิวข้าวพอดีเพิ่นว่า
เออ
ผู้ใดมาเฮ็ดเตะดังน้อ
ทอดกรอบๆพี่น้องยำกรอบกรับกรอบกรับ
เหลืองไป
เหลืองแล้ว อีกจักหน่อยอีกจักหน่อย กระดาษน้ำมันมาซับ พอดีแล้ว ได้แล้วเนาะเอาพอสักหนึ่ง ครับ แต่อยู่บ่ได้มานี่แหละ
จะให้เพิ่นทอดก็มานี่ไปสับหมกหุ่งขาเพิ่นกันจ้ะ
เพิ่นสิไปซับบักหุ่งพี่น้อง
จ้า
เราสิมักก้อยล่ะพี่น้องไป
ข้าวคั่วได้ล่ะเอามาเฮ็ดเด้
นี่เด้อ
ขอมาเฮ็ดเด้ กร่อยกร่อยกร่อย
พี่ก็สิใส่พอพี่จี้ล่ะพี่น้องมันเผ็ดหลาย
ตำหุ่งเฮาเผ็ดอยู่ ที่ตำหุ่งเผ็ดตายบ่เรื่องเลยมื้อนี้
อือ โอ้จังจัง
<laughs>
บ่ไหวแล้ว
เผ็ดตายไม่เอาเรื่องนะ
อันนี้ก็สิใส่ นะครับ น้ำปลา ใส่ประมาณพี่น้องก็ลากเกลือแล้ว นี่ สารเคมีเถอะ
อันนี้ผงตำบักหุ่ง
ที่โอ้มันมีผงตำหุ่งผงบ่ตำหุ่งยนบ่
<laughs>
อันนี้แหละโอ้ขัวเลยพี่น้อง เพิ่นญาติเพิ่นใส่เพิ่นเบิด
อันนี้ผงตำหุ่งเขาเขียนไว้เห็นไหม สำหรับตำส้มตำ โอ้โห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 
นั่นล่ะคันว่าได้ใส่ซองกาบ่ถือ อันนี้มันปากกว้าง
ใส่หน่อยแซ่บน้อย
เอาขัวเลยพี่น้อง นี่
มังนาวใส่อีกติ
ใส่อยู่
เอาน้ำกระเทียมดองเด่น
น้ำ น้ำกระเทียมดองใส่น้อยๆเพิ่มความนัว บักนาวก็สิใส่อีกแล้ว เพราะว่ามันเอาล้างออกแล้วเด้ ใส่จักน้อยบักนาว หอมหินแล้วบัดนี้ นี่ น้ำลายออกแล้วจะกินบักนาวพี่น้อง ปั๊บอันนี้ คือหอมพี่น้อง ลงเลย ลาบลาบอีปูครับ
ลาบอีปูดิบก้อยอีปู
ก้อยอีปูพี่น้อง
ก้อยกระปู
นั่น
ก็แซ่บอยู่แล้วเนาะ
ว้ายแซ่บแล้วเนาะ นี่
ชิมดูเดี๋ยวบัด
แซ่บยกโป้
ชิมสิ
แซ่บบ่พอน้ำปลาอยู่ เดี๋ยวซิมมันก็ได้
เบ้ยเสียงหยำอะ
อืม
กรอบกรุบกรุบ
พอเลย บ่คักว่ะ อืม
มันต้องรุ่นนี้ล่ะมันค่อยแซ่บ
อืม พร้อมเสิร์ฟไปพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่บัดนี้สิตำบักหุ่งบัดนี้สิ
ตรงนี้ก็ทอดเรียบร้อย
นี่ก็ทอดแล้ว นี่ก็ก้อยแล้วเหลือตำบักหุ่งจ้ะบัดนี้
เดี๋ยวส้มตำมาเลยครับพี่น้อง
ตำส้มตำทั้งท
พร้อมเสิร์ฟ มาตำส้มตำต่อเลยครับมันนะ
ี เพื่อสิตำเจ้าเตะมาตำเตะล่ะ
บ่ กับเปลี่ยนกันตำ
เอา โชว์ฝีมือแหน่ ก็สิแซ่บอยู่จ้ะ
เอาบ่ได้ ขันซัวฝีมือกับตำบ่เผ็ดแล้วเนาะ ก็สิว่าบ่ถึกใจผู้อื่น นะ
เฮ็ดตายบ่เรื่องแล้วล่ะเนาะ
อืม เปลี่ยนกันพี่น้องว่าซั่น
บ่ได้ตำ
แต่ผมตำผมสิบ่ตำใส่บักพริกนะ
บ่ได้ตำจักเที่ย
เพิ่น เพิ่นสิจม โอ้ พร้อมเสิร์ฟแล้วเด้พี่น้องเว้ย ก้อยอีปู โอ้บ่ได้บ่เคยลองเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่จักหน่วยน่ะเดี๋ยวแต่มักหรอวะ
ประมาณ บ่ใส่หลายดอกย้านเผ็ด กลัวเผ็ดกลัวเผ็ด
น้ำปลาแดกอยู่ทั้งไหนโอ้อยู่ใต้
มะนาวสิบ่ใส่หลายคือหมู่เด้อจ้ะเพราะว่ากินส้มบ่ได้ นัว
คือบางแท้คือบ่ยกสูงๆ
อันนี้ผงนัวตำบักหุ่ง
มันมีหอดผงนัวแต่บ่ฮู้พี่น้อง โอ้ เพิ่งรู้ได้นี่ โอ้สีแดง
อืมมันสิเป็นรสตำบักหุ่ง
โอ้เพิ่นเขียนไว้โอ้ มีหอดตำบักหุ่งใส่ก๋วยเตี๋ยว
ล้างให้แหน่
เดี๋ยวล้างทับพี่เพิ่นก่อนพี่น้อง เอา เอ้ย อันนี้เพิ่นบ่ให้ลาบพี่น้องเพิ่นสิสวดกินกับส้มตำเลยมื้อนี้ มื้อนี้ผมลาบ มื้อนี้ ทอดแล้วรอ
เราตำหลายบ่บ่หลายเนาะ
จงไว้ ตำพอประมาณตำหลายกินบ่เบิดเด้
สองคนเรา คือบ่
เพื่ออยู่ หอมปลาแดกแล้ว บ่ซิมเลยนะ คือสิแน่ใจแท้วะ
บ่บ่เผ็ดสีสันมันก็จะบ่จี๊ดจ๊าดปานใดจ้ะ อืมแซ่บแล้ว
เอา เท เทแล้วแซ่บแล้วหิวข้าวคือกันแล้ววะ
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
อืม ตำถาดพี่น้อง
ตำอนุบาล
โอ้ยอย่าว่าอนุบาลทอรุ่นนี่
ตำอนุบาล พร้อมรับประทาน
พร้อมรับประทานแล้วพี่น้อง ก้อยอีปู ใส่ส้มตำ เลย คักคักคักพี่น้อง เดี๋ยวหาผ้าเข่ากันพี่น้องจะค่อยทำมาอยู่มากินน้ำกันครับ
ลุย
พร้อมบุ้ยแล้วพี่น้อง
นี่จ้ะ
ก้อยอีปูก็ลงแล้วครับส้มตำดูโอ้ย
ทอดก้อยหอยก็มีจ้ะ
ไทยหน้าปกงามๆดูโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง
สวยสวย
ก่อนเด้อพี่น้องเลย อีปูโปกก่อน มาพี่น้องมา
กล้ามใหญ่มันบ่ออกระวังมันหนีบเด้อ
อืม
แซ่บบ่
คุยไม่ได้ อืม เบิดตอนนั้นพี่น้องเอ้ยมา เอฟ ซี สุกคนครับ อืม ทอดกระเทียมพริกไทย เขาจะปั่นก็นะเนี่ยโอ้เขากับฮ้อนๆมันสิบ่เติมเผ็ดเนี่ย
ให้แล้วเหรอ
โอ้เขากับฮ้อนๆพี่น้อง ก้อยหอย ก้อยปู
กูปล่อย
อืม
เผ็ดบ่ตำหุ่ง เผ็ด
พอประมาณหน่อยนึง อืม พี่น้อง กินข้าวแลงนะครับพี่น้องประมาณหกโมง อืม
เสียงข้างพอเที่ยวเด้
จับจับจับ
ยื้อกันจ้ะ
มือกล่องกับเศร้าไวๆล่ะพี่น้องเลย อืม น้ำเป็นตัวพี่น้อง ไม่อยากบอกเลยน้องความแซ่บ อืมกรอบ ทอดกระเทียมพริกไทยครับครับ หยุดไม่ได้ ขอเพิ่ม แซ่บพี่น้อง ชุบแป้งกระเทียมพริกไทย ก้อยอีปู อืม เอาล้างออกดีพี่น้อง ก้อยสดๆ แซ่บ อืม มาเด้อพี่น้องเอ้ย ทุกคนครับบ่ได้ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะ เอฟ ซี ทุกคน อืม มากินนำกันครับก้อยอีปู ทอดกะปู ส้มตำครับ แซ่บ เผ็ดพี่น้องทั้งแซ่บทั้งเผ็ด เบิด เหลือแต่นิดหน่อยนึง มันเผ็ดพี่น้องบ่ไหว แต่ทอดกับปูกับหมูนี่เจียงตับ ฮะ โอ้ จังซี่พี่น้อง ลองมึงเด้อพี่น้อง ก้อยกับปู กับอัน ทอด ชุบแป้งกระเทียมพริกไทยพี่น้องโอ้สุดยอดเลย มันตังๆเห็นว่า ปูก็ กรอบพอดีพี่น้อง โอ้ ท้องอิ่มเลยเด้อวันเผ็ดเผ็ดกับป้องกัน โอ้สุดยอด เดี๋ยวไปหามาใหม่เฮาบัด เฮ็ดเมนูใหม่อีปูเดี๋ยวไปจกกันแท้อีก จกกันแท้อีก โอ้ อิ่ม <laughs> เนี่ยท้องได้มาแล้วเฮามาเฮ็ดได้ไหมครับเฮาล้างเรียบร้อยเฮาก็น็อก เอาเกลือใส่เฮาก็มัดปากถุงเฮาก็ ใส่ช่องฟรีซพี่น้อง ถ้าโดน มันบ่ดิ้นนะ ถ้าเฮามาเฮ็ดสดๆก็ได้อยู่แต่มันสิหนีบมือเฮานะเฮาแกะ มันสินำมือเฮา มันให้เฮาปลอดภัยเฮา บัดนี้ก็สิลาพี่ลาน้องแล้วไปเฮ็ดหยังต่อไปก็จั่งค่อยติดตามเด้อพี่น้อง กินอิ่มแล้วก็สิลาพี่ลาน้องแล้วบัด ก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนนะครับความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มี สำหรับได้ผู้ใดเฮ็ดงานก็ให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานเด้อพี่น้อง สำหรับผู้ใดขึ้นรถลงเรือก็ให้ตลอดปลอดภัยสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อพี่น้องเด้อ ก็ให้โชคดีสุผู้สุคนล่ะ สำหรับมื้อนี้ทีมงานอีสาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องครับสวัสดีครับ